ก็จะมีข่าวนะคะ เช่นกันนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยการเมืองก็ร้อนแรงก็มีคนออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะ คนที่ ออกมาแสดงความคิดเห็นรายต่อไปนะคะ ก็ คือทนายอานนท์นะคะ มาดูกันก็บอกว่า หวั่นนะคะว่ามีการปิดประตูในการปฏิรูปสถาบัน ชาวสามนิ้วไม่เอาประธานสภาแบบเชื่องๆกราบๆนะมาดูกันค่ะ เขาบอกว่าทนายอานนท์นำพานะคะได้เรียกตัวเองว่าเป็นราษฎรหรือว่าเป็นชาวสามนิ้วนะคะ แล้วก็ได้ออกมาโพสต์ที่ Facebook ของตัวเอง บอกว่าความแหลมคมของประธานสภาในรอบนี้เนี่ย มันก็คือคนที่จะบรรจุญัตติหรือกฎหมายอีกหลายฉบับเลยเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ และประธานเป็นคนเปิดแล้วก็ปิดไมค์ไม่ให้สสเนี่ยพูดถึงสถาบันกษัตริย์ในสภา ถ้าได้ประธานแบบเชื่องหรือว่ากราบก็ปิดประตูปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ในสภาได้เลย อันนี้ก็เป็นการเคลื่อนไหวของทนายอานนท์ซึ่งถามว่าสอดคล้องกับที่มี่ได้อธิบายไปไหมใช่ เราถึงได้พูดไงว่าในการที่ คุณ อดิศรเพียงเกษนะออกมาเกรี้ยวกราด ว่าต้องการที่จะเอาตำแหน่งประธานสภา อันนี้เรามองว่ามันไม่ธรรมดาจริงๆนะ เพราะว่า ในการที่คุณพูดว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ได้คะแนนเสียงเยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เรื่องนี้มี่ก็ได้พูดไปเหมือนกัน แต่ว่าเราเข้าใจนะว่าการที่คุณจะได้น้อยกว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยประมาณ10ที่นั่ง แต่เราเคยพูดไปแล้วไงว่าคือยังไงก็แล้วแต่เนี่ย มันก็เป็นการบ่งบอกไงว่าคุณเนี่ยคืออันดับที่2 เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสมมติขึ้นมานะว่าสมมตินะคะว่ามีการวิ่งแข่งกัน คุณเห็นไหมคะว่าเวลาที่เขาตัดสินเวลาเข้าเส้นชัยเนี่ยเขาถึงขนาดตั้งกล้องเอาไว้เลยนะ ตั้งกล้องเพื่อที่จะดูนะคะว่าคนที่เข้าเส้นชัยเนี่ย เขาเข้าเส้นชัยหลัง เพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียว เขาก็จะเรียกว่าเป็นคนที่สองที่เข้าเส้นชัย เห็นไหมคะ ถึงขนาดที่ว่า บางคนเนี่ยอาศัยในการพุ่งตัวด้วยซ้ำ ถึงแม้ว่าบางทีนะมี่เคยเห็นในการแข่งขัน ในการวิ่งอ่ะ บางคนเนี่ยชะล่าใจ เขาถึงได้บอกไงว่าถึงแม้ว่าคุณจะใกล้เข้าเส้นชัยมากน้อยแค่ไหนก็ตาม แต่คุณเนี่ยห้ามชะล่าใจเด็ดขาดว่าเฮ้ยฉันเนี่ยเป็นคนที่หนึ่งแน่นอน เพราะฉะนั้นใกล้เส้นชัยแล้วฉันจะวิ่งแบบเอื่อยๆละก็คือ down speed ตัวเอง แต่ว่าไม่ใช่นะเพราะว่าเราเห็นเลยหลายครั้งเลย คนที่อยู่ในลำดับที่2ที่3เนี่ยพอใกล้จะถึงเส้นชัยเนี่ยเขาจะพุ่งตัวไปเลยก็คือเขาจะไม่ได้ใช้ในลักษณะของการวิ่งบางคนก็วิ่งแล้วก็เอาอกเนี่ยดันไปข้างหน้านะคะก็คือคล้ายๆว่ามันจะได้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งในการเข้าเส้นชัยก่อนสมมติอย่างบางคนเนี้ยวิ่งแล้วเอาหัวเนี่ยนำนะคะก็คือเหมือนกับว่า เอาตั้งหน้าตั้งตาวิ่งนะคะแต่ว่าไม่ได้ดันตัวเองไปข้างหน้าอะไรประมาณนี้แต่ว่าคนที่ฉลาดเนี่ยคือคล้ายๆว่าเฮือกสุดท้าย ดันตัวเองไปข้างหน้านะคะเอาอกเนี่ยไปแตะเส้นชัยก็เลยว่าพลิกโผก็มีนะบางคนที่เหมือนจะกลายเป็นที่3ที่4อะไรแบบนี้แต่ในเสี้ยววินาทีสุดท้ายเนี่ยเขากระโดดพุ่งเหลาไปเลยเอาอกตัวเองเนี่ยพุ่งไปข้างหน้ากลับกลายเป็นว่าคนที่1เนี่ยเลยกลายเป็นคนที่2ไปเฉยเลยเห็นไหมคะก็อันนี้เรายกตัวอย่างเนี่ยว่า ทุกการแข่งขันเนี่ยเสี้ยววินาทีเดียวมันก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยกลายไปเป็นอันดับที่2ได้ เพราะฉะนั้นอย่างในเคสที่มียกตัวอย่างมาเนี่ยการวิ่งแล้วแค่เสี้ยววินาทีเดียวมันทำให้คุณกลายเป็นลำดับที่2เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องพูดอะว่าคุณเป็นลำดับที่2เห็นไหมคะแม้กระทั่งแค่เสี้ยววินาทีเดียว แต่ในการเลือกตั้งเนี่ยก็เช่นกันคือถึงแม้ว่าคุณจะบอกว่าแค่10ที่นั่งแต่คุณอย่าลืมนะว่ากว่าจะได้สสมา10ที่นั่งเนี่ยมันต้องใช้จำนวนคนเท่าไหร่ ถูกไหมคะเป็นแบบหลายล้านเลยเพราะฉะนั้นมันก็เป็นการบ่งบอกนะว่าการที่คุณอดิศรเพียงเกตเนี่ยจะออกมาพูดลักษณะแบบว่าเพื่อเข้าข้างตัวเองว่าเฮ้ย มึงอย่าแดกรวบ คือคุณชนะเราไปเพียงแค่10อะ แต่คุณอย่าลืมนะว่าไอ้10ที่นั่งของสสเนี่ยมันเป็นจำนวนเงินขออภัยไม่ใช่เป็นจำนวนคนหรือว่าจำนวนประชาชนเท่าไหร่กี่ล้านที่เขาเลือกทางคุณทิมพิธา ถูกไหมคะ ที่ผ่านมาเนี่ยคือพ่อใหญ่อดิศรเนี่ยได้รับการ เคารพนับถือนะเพราะถือว่าเป็นสสรุ่นใหญ่แล้วเราก็เข้าใจเพราะว่าในฐานะที่ว่า ตัวมี่ก็เคยเชียร์พรรคเพื่อไทยมาก่อนเราก็นับถือพ่อใหญ่อดิศรแต่ว่าณวันนี้เนี่ยในการเคลื่อนไหวของ คุณอดิศรเพียงเกตเนี่ยมันทำให้หลายๆคนผิดหวังเพราะว่าคุณแสดงความเกรี้ยวกราดแล้วคุณก็แสดง เขาเรียกว่าความรู้สึกออกมาอย่างชนิดที่เรียกว่าเข้าข้างตัวเองอย่างน่าเกลียด นะเข้าข้างพรรคเพื่อไทยอย่างน่าเกลียด ก็เนี่ยอย่างที่บอกเลยแสดงออกมาเลยว่าเฮ้ยมึงจะแดกรวบคนเดียวไม่ได้นะ มึงจะ เอาทุกอย่างไปเป็นของตัวเองมันไม่ใช่ คือคุณพูดแนวว่าเนี่ย นะได้อยากเป็นนายกแล้วก็เอาไปสิแต่ถ้าเกิดว่าคุณมองดูให้ดีคุณจะเห็นเลยว่าที่มันมีการเปิดโผออกมาการเจรจาอะไรต่างๆว่ากระทรวงสำคัญสำคัญเนี่ยคือเพื่อไทยก็เทคเอาไปนะ คือเราเข้าใจอะแต่ว่าก็อยากให้คุณเข้าใจถึง สิ่งสำคัญเลยก็คือเราเคยพูดไปแล้วว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มันก็บ่งบอกชัดเจนนะคะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่ชนะ ทางด้านการเลือกตั้งเนี่ยเขาก็จะได้รับ ตำแหน่งประธานสภาไปด้วยเพราะอะไรเพราะว่ามันก็จะมีความสำคัญในเรื่องของการเปิดปิดไมค์อย่างที่เรารับทราบเนี่ยแหละ มันมีส่วนสำคัญอย่างมากเลยเหมือนที่ผ่านมาเนี่ยพรรคก้าวไกลจะโดนปิดไมค์โดนพับไมค์นะคะโดนประท้วงวุ่นวายเนี่ยก็เพราะอะไรก็เพราะมาจากการที่ ประธานสภาเนี่ยบางครั้งก็จะเป็นสลิ่มเหมือนอย่างที่เรารู้นะประธานชวนหรืออะไรเงี้ยถึงแม้ว่าคุณจะบอกว่า ไม่ได้เข้าข้างหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าก็คงจะเห็นนะว่าสสเจี๊ยบนะคะจะออกมาอภิปรายในเรื่องของ การปฏิรูปอะไรต่างๆนะปฏิรูปกองทัพนะปฏิรูปสถาบันหรือว่าให้อภิปรายถึงงบประมาณสถาบันพระมหากษัตริย์เงี้ยคุณก็ไม่ได้อนุญาตให้เขาอธิบายไม่ได้อนุญาตให้เขาอภิปรายคุณก็อ้างว่ามันเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์คือไม่สามารถจะพูดถึงได้ อะไรที่ ทะลุเพดานเนี่ยคุณก็จะไม่ให้เขาพูดเพราะฉะนั้นเนี่ยในเคสแบบนี้การที่พ่อใหญ่อดิศรมาพูดแบบนี้แสดงว่าพ่อใหญ่อดิศรเนี่ย มีใบสั่งมาหรือเปล่าหรือว่ามีความ ต้องการอะไรที่มันซุกซ่อนเอาไว้อยู่หรือเปล่านั่นแหละก็คือเป็นการสกัดพรรคเพื่อไทยนะที่ชัดเจนมากเลยว่าไม่อยากให้ไปแตะในเรื่องของมาตรา 112 อาจจะไปกระทบกระเทือนถึงการกลับมาบ้านของทักษิณชินวัตรด้วยหรือเปล่า นะซึ่งเป็นนายใหญ่ของบ้านใหญ่ก็เนี่ยแหละอันนี้แหละคือสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะคะแล้วก็ อันนี้ก็เป็น ในส่วนของ เดี๋ยวนะ เป็นในส่วนของ ทางทนายอานนท์ถึงได้พูดในลักษณะแบบนี้ไงว่าเขาไม่ต้องการทนายไม่ใช่ทนายเขาไม่ต้องการประธานสภาที่เป็นในลักษณะของการกราบเพราะถ้าเกิดว่ากราบเนี่ยแน่นอนนะคะคุณก็ต้องสั่งให้ทางสสของพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาหุบปากอยู่ดีเวลาที่อภิปรายอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แสดงว่าไม่ว่าจะเป็นการยกเลิกการเกณฑ์ทหาร นะการปฏิรูปกองทัพการปฏิรูป อะไรต่างๆนะที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์หรือแม้กระทั่งการแก้ไขมาตรา 112 เนี่ยมันก็จะไปไม่ถึงฝั่งฝันเพราะฉะนั้นถือว่าอันนี้เป็นภารกิจสำคัญเลย ก็เลยเป็นที่มาว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ย ทางอาจารย์ปิยบุตรนะคะทางสสโรมรวมทั้งคุณสิริกัญญาด้วยนะคะคุณสิริกัญญาก็ออกมาพูดว่าพรรคก้าวไกลเท่านั้นนะคะที่จะต้องออกมา คุมเกมในเรื่องของประธานสภานะคะแน่นอนเลยเพราะว่าเรามีจุดมุ่งหมายเรามีสัญญาประชาคมกับทางประชาชนทั้งหลายว่าเราจะทำการ สิ่งที่เราได้ลั่นวาจาไว้ก็คือแก้ไขมาตรา 112 นะไปถกกันในสภา การ ยกเลิกการเกณฑ์ทหารนะคะการปฏิรูปกองทัพนะคะตัวช้างอะไรเอ่ยทุกอย่างนะนี่คือสิ่งที่ก้าวไกลเนี่ยบ่งบอกมาโดยตลอดนี่เป็นสาเหตุที่ว่าเราไม่ได้หวังตำแหน่งเพื่อ ตัวเองก็คืออย่างบางคนอย่างพ่อใหญ่ในสอนเป็นคนพูดว่าโอ้มึงจะแดกรวบหมดทุกอย่างเลยเหรอคือพ่อใหญ่กำลังจะพูดเหมือนกับว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาหลงในอำนาจอยากจะได้ตำแหน่งหวงตำแหน่งอะไรแบบนี้มันไม่ใช่นะซึ่งตอนนี้ทุกคนที่เป็นก้าวไกลรวมทั้งมี่ก็ออกมาอธิบายให้ คุณอดิศรเพียงเกษหรือว่าพรรคเพื่อไทยได้เข้าใจเลยว่าเราไม่ได้หวงตำแหน่งเราไม่ได้บ้าเก้าอี้เราไม่ได้บ้าอำนาจแต่สิ่งที่เรารักษาสัญญากับประชาชนเราเคยลั่นวาจาไว้อย่างไรก็นี่แหละคือเป็นหนึ่งในภารกิจก็คือเราจำเป็นต้องใช้ความเป็นประธานสภาเนี่ยแหละเข้ามา จัดการนะคะว่าต้องให้โอกาสในการอภิปรายอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่ได้มีเพดานน่ะ คือเราเคยพูดไปแล้วไงว่าต่อไปนี้เนี่ยสภาไดโนเนี่ยเราไม่ต้องการเพราะว่าสภาไดโนเนี่ยอย่างประธานชวนเนี่ยกลัวไงด้วยความรักตัวกลัวตายหรือว่าอาจจะกลัวมาตรา 112 ก็เหมือนอย่างที่เราได้พูดนะว่าผู้ที่มีอำนาจในประเทศนี้แม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีศาลตุลาการอัยการผู้พิพากษาคนมีสีตำรวจทหารเนี่ยเป็นองคาพยพของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเกิดความกลัวไปก่อนล่วงหน้าเลยทั้งจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถอภิปรายในสภาได้ไง แต่ว่าทุกคนเนี่ยจะกลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะเป็นการไปหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ไปยุ่งเกี่ยวกับสถาบันไปแตะต้องสถาบันเฮ้ยไม่ได้ว่ะเดี๋ยวจะไปกลัวว่าจะไปพาดพิงมาตรา 112 เดี๋ยวซวยก็เลยทุกคนก็เลยหนาวกันหมดนะคะก็เลยไม่แตะ เนี่ยแหละก็คือเราต้องเข้ามาสู่ในรูปในรอยก็คือการที่จะต้องวิพากษ์วิจารณ์ได้นะเพราะว่าอะไรเพราะคุณจะอนุมัติถึงงบประมาณสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ต้องมีการพูดคุยกันแต่กลับกลายเป็นว่าที่ผ่านมานะในปี 65 นะคะก็มีการปูดข่าวมาว่ากลายเป็นว่างบสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย มีอยู่เพียงแค่กระดาษ A4 นะคะ4แผ่นเท่านั้นเอง แต่ก็คือห้ามพูดถึงห้ามแตะห้ามอะไรเลยแล้วก็อนุมัติไปอย่างรวดเร็วเนี่ยแหละก็คือเห็นไหมคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันตอบโจทย์ด้วยตัวเองเลยว่าทำไมพรรคก้าวไกลเนี่ย ต้อง ได้นั่งในตำแหน่งประธานสภา นะคะก็อันนี้คือคำตอบไม่ได้เป็นการบ้าอำนาจไม่ได้เป็นการอยากจะเป็นใหญ่อยากได้ใครมีนะคะหรือว่าอยากจะหลงอยู่ในเก้าอี้นะคะห่วงเก้าอี้ไม่ยอมให้พรรคเพื่อไทยไม่ใช่ นี่คือสิ่งที่เราบ่งบอกมาโดยตลอดเลยแต่ว่า คุณอดิศรเพียงเกษไม่เข้าใจ นะคะอันนี้ก็เห็นไหมคะสอดคล้องว่าทาง ทนายอานนท์นะคะได้บอกเลยว่าเราเนี่ยต้องได้นั่งในตำแหน่งนี้เท่านั้นนะคะถึงจะตอบโจทย์ นะคะโอเคก็จบไปด้วยประเด็นนี้นะคะของทนายอานนท์